หันธรรมยังพุทธสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการัง กะโรมาเซ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
อิมังมะยังพันเต
อิมังมะยังพันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะจีวรทุสสัง
กฐินะจีวรทุสสัง
สังคัสสะ
สังคัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมังสะปะริวารัง
อิมังสะปะริวารัง
กฐินะจีวรทุสสัง
กฐินะจีวรทุสสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิฆะเหตวาจะ
ปฏิฆะเหตวาจะ
อิมินาทุสเสนะ
อิมินาทุสเสนะ
กฐินัง
กฐินัง
อัฏฐรตุ
อัฏฐรตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับผ้าจีวรกฐิน
จงรับผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโย ชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
เรียนเชิญกัลยาณมิตรปิยนันท์บุญสูงและกัลยาณมิตรชุติมนต์บุญสูง น้อมนำผ้ากฐิน ถวายแด่คณะสงฆ์ในโอกาสนี้เรียนเชิญครับ ขณะนี้ กัลยาณมิตรปิยนันท์บุญสูงและกัลยาณมิตรชุติมนต์บุญสูง จะได้น้อมนำผ้ากฐินถวายแด่คณะสงฆ์ เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ประนมมือขึ้น เพื่อตั้งจิตอนุโมทนา โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ สาธุ
ผ้ากฐินทาน ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ เป็นผ้ากฐินสามัคคี ซึ่งมีกัลยาณมิตรปิยนันท์บุญสูง และกัลยาณมิตรชุติมนต์บุญสูง เป็นผู้แทนลูกหลาน พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร และคุณยายอาจารย์ พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ เหล่ากัลยาณมิตรวัดพระธรรมกาย ทั้งภายในและภายนอกประเทศ ได้มีจิตศรัทธาเป็นสมานฉันท์ ร่วมใจกันน้อมนำมาทอดถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้จำพรรษาการ ครบถ้วนไตรมาส ณ อาวาสแห่งนี้ ผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ ประดุจเลื่อนลอยมาจากนภากาศ แล้วตกลงณท่ามกลางสงฆ์ มิได้จำเพาะเจาะจงแก่พระภิกษุรูปใด ผ้ากฐินทานนี้ ทรงมีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้มอบแก่พระภิกษุผู้มีจีวรเก่า หรือพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ซึ่งมีสติปัญญาสามารถ อาจกระทำกฐินถารกิจให้สำเร็จถูกต้องตามบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใด ก็จงพร้อมใจกันมอบให้ แก่พระภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระครูสมุธานินปุญญนันโท ผู้มีสติปัญญาสามารถ อาจจะกระทำกฐินธารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้ว จงให้สัทธสัญญาสาธุการ ขึ้นพร้อมกันเทิน
สาธุ
ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรปิยนันท์บุญสูงและกัลยาณมิตรชุติมนต์บุญสูง น้อมนำพานดอกไม้ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์เรียนเชิญครับ สาธุ
ตั้งใจรับพรพระกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพินติโย วิ
วิวัญชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมา เตภวัตวันตรายโย สุขี ที คายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีคายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีคายุโกภวะอภิวาทนาสี ริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังกาเลทะทันติสปัญญา วทัญโย วิตมัจฉรากาเลนะทินนังอริเยสุอุชุภูเต สุตาทิสุวิปัสสันนมนาตาสวิปุลาโหติทักขินาเยตาทะอนุโม ทันติวายาวัจจั
งกโรนติวานาเตนะทังขินาโอนาเตปิปุญญาสภาคิโน ตัสมาทเท อัปปติวานาจิตโต ยัตถทินังมหาภลังปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหติปานินันติ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเว นะสัพพสังฆานุภาเว นะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเว นะจตุราสีติสหัสธรรม ขันธานุภาเว นะปิตกาตยานุภาเว นะชินสาวกานุภาเว นะสัพเพ เตโรคาสัพเพ เตพยาสัพเพ เต อันตรายาสัพเพ เต อุปัฏฐวาสัพเพ เต ทุนนิมิตตาสัพเพ เต อวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโก ธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโก พลวัฏโก วันนวัฏโก สุขวัฏโก โห ติสัพพทาทุกขโรคพยาเว ราโสกาสัตตุจุปัฏฐวา อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเต ชะสาชยสิทธิธนังลาภังโส ทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพ ขังวุฒิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุ